ร ละครสั้นเรื่องเมื่อน้องแอบโดดเรียน จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะทุกคน เฮ้ย อยากแพ็คการ์ด จังเลย แต่เราค่อยมาแพ็คทีหลัง พี่ พี่จ๋าพี่แต่งตัวเสร็จยังแป๊บหนึ่งทำไมพี่แต่งตัวช้าก็เอาก็ชุดสาธิตมันมีก็ชุดสาธิตมัน มันมีมันมีหลายอย่างอ่ะอ๋อ งั้นหนูไปรอกินข้าวข้างล่างเลยนะโอเค มาแล้ว โอเคไปเตรียมกระเป๋าเลย แม่ใส่กระเป๋าด้วยเหรอใช่ เฮ้ย นี่ฉันงงจังทำไมครั้งนี้แม่ให้เอากระเป๋าไปเลย เอ้ย โห แม่ดูชุดกับกระเป๋าที่แม่ซื้อให้ดีสีเดียวกันเลย เออก็สวยนะ อืม ต่อไปผูกโบ เสร็จแล้วไปเอากระเป๋าเลยดีกว่า กระเป๋าเอาเอากระเป๋าอะไรก็ได้เอ้าทำไมกระเป๋าไม่ได้อยู่ในนี้ล่ะโอ๊ย วางไว้ตรงนี้นี่เองขี้ลืมจัง มาแล้ว แม่วันนี้กินอะไรอ่ะ ข้าวผัดปูโห พ่อทำไมแม่ไม่กินข้าวอ่ะ แม่ทำไมแม่ไม่กินข้าวอ๋อแม่กินมาแล้วแม่ตื่นเช้าอ๋อโอเค แม่มันก็จะถึงหนูขอรีบกินนะมันก็จะถึงเวลารถรถตู้มาแล้ว ผ่านไปห้านาทีโอเคแม่เดี๋ยวหนูไปนั่งรอรถแล้วนะโอเค เดี๋ยวน้ำอิงไม่ใช่ น้ำฟ้าไปเร็วโอเคไปตามพี่ไป มาเร็ว เดี๋ยวรถโรงเรียนก็จะมาแล้วเนี่ย ไปรับโรงเรียนสองโรงเรียนดีกว่าว้าย ไปรับเด็ก เรียนดีกว่า แต่อยู่คนละโรงเรียนเราก็ต้องไปส่ง ถึงแล้ว จอดเลยค่ะ จ้ะ ไปน้ำอิงไปกัน โอเคเตรียมตัวไปแล้วนะครับ ไปเลยค่ะ ขอส่งโรงเรียน มอบัวนะครับโอเคค่ะ ถึงแล้วครับ บ๊ายบายน้ำฟ้าบ๊ายบายพี่เออ ไปกันต่อเลยครับ ส่วนใหญ่เหลือแต่โรงเรียน เด็กใช่ไหมครับใช่ค่ะ เอ้ย ว้ายล่วง สิบสองโมงแล้วเชิญออกได้เลยครับ น้ำฟ้ามาติดรถมาถึงกันได้เหรอเออไปกันเถอะกันดั้มโอเค เธอเดินตามมาเองเลยนะ เฮ้ยทำไมเธอเอากระเป๋าสะพายมาล่ะ ก็ครูบอกไม่ใช่หรอว่าสะพายกระเป๋าอะไรก็มาก็ได้เออก็จริง เราอยู่ห้องอะไรนะ เราอยู่ห้องเหลืองอะ เออ เอ๊ะ วันนี้โดดเรียนปะเออ ตอนนั้นฉันเอาโทรศัพท์แม่มาแล้วบอกว่า วันนี้น้อง ไม่เรียนหนึ่งวันนะคะ เฮ้ยฉันก็เหมือนกันเลยเฮ้ยงั้นไปโดดเรียนกันเถอะ พ่อแม่ไม่รู้แน่ เราไปไหนกันดีอ่ะ เฮ้ยอยากลองไปเช่าร้านนั้นอะ เฮ้ยเราอยากไปลองลองร้านนั้นอะร้านไหนร้านนั้นเหรอเออ พอจะมี jetpack มาเนี่ย ไปกันเถอะ ฉันจะใช้ jetpack ในการขับ รอด้วย ไป เขาบอกว่าที่เนี่ยฟรีเลยไม่ต้องขอเช่า เราอยู่ห้องไหนกันดีอ่ะเออลองดูห้องนึงก่อนไหม ห้องนี้มีเตียงสอง ไม่ใช่มีเตียงหนึ่งลองไปอยู่อีกห้องนึงเอ้ย เอาชั้นสองไหมไม่เอาอ่ะอยากลงดูชั้นสามอ่ะเราไปไหม เออเราอยู่ชั้นสามดีกว่าเนาะเนาะ ใช่อุ้ย ดูชั้นสามสิเธอดู อุ้ยฉันชอบมาก แต่อยู่ที่เนี่ยแหละเราเล่นน้ำด้วยกันเถอะ กระโดดตุ๋ม แต่ฉันคิดอะไรมันมีที่เปลี่ยนชุดผ้าได้หรือเปล่านะ เอ้ามีด้วย ฉันเล่นน้ำก่อนนะฮู้ฮู้ น้ำไปก่อนนะ ฉันเป็นเด็กดีจะตาย ดีนะที่เก็บประตูมันไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันถึงเวลานอนแล้วกันดั้มมันง่วงง่วงนอนจังนอนดีกว่า เธอไปเข้าฉันขอไปเข้าน้ำก่อนนะโอเค นอนแหละ ใช่แล้ว กลับบ้านกลับไปบอกคน ที่ไหนล่ะฉันไม่ได้บอกนี่ ว่าฉันไม่ได้ไปโรงเรียน กันดั้มมันหลัดความดีแน่ ฉันก็มี jetpack ไปดีกว่า ดีนะ ที่วันนี้ แม่ฉันบอกว่าเรียนแค่หนึ่งนาที ไม่ใช่แม่ฉันบอกว่าเรียนครึ่งชั่วโมงตอนเพิ่งไม่มา เรียนดีกว่า คุณค่ะเรียนได้นะคะ เดี๋ยวนะนักเรียนเธอกลับเลยไม่ใช่เหรอ โอ้จริงด้วยค่ะ อโทษนะคะ เออไปกลับเลยค่ะ กันดั้มไม่อยู่นี่ เหมียวมารับแล้ว อ้าวพี่เหมียวมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปไปรับแล้วไป เอ้า ไม่มาล่ะ อย่าลืมไปรับพี่หนูก่อนนะ จ้า นี่ พี่เหมียวไม่ลืมอยู่แล้ว อ้าวพี่หนูมารับแล้ว เอีย พี่เหมียวลงก่อนนะแมวมาแมวแมว เราจะลืมหนู ขึ้นรถ โอ้ยเรามายุดยุดติดอะไรตอนนี้ อุ้ยรถติดรถเยอะมาก จึ๊บ แมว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 บาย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  พี่เหมียวไปแล้วพี่เหมียวจะกลับไปกิน ไก่ เค เอฟ ซี บ้านพี่เหมียวอยู่นี่กลับบ้านแล้ว น้องดีใจไหมวันนี้ได้กลับเร็ว ดีใจ หนูดีใจมากเลยวันนี้ หนูว่าหนูจะไปแพ็กก๊าซซะหน่อย ไปขึ้นไปกัน น้องจะเล่นน้ำเหรอ ใช่ งั้นก็เล่นนะ พี่ว่าพี่จะไป คาเฟ่แมว อ้าวแม่กินอาหารเที่ยงแล้วเหรอ ใช่แล้ว พ่อก็กินแล้ว แม่หนูขอไปคาเฟ่แมวได้ไหม ได้ แต่ว่าห้ามไปดึกนะ โอเค เจ้เจ้ได้ไปคาเฟ่แมวแล้ว เราเพื่อนมารับดีกว่า เพื่อนไม่ไหนบอกว่าจะมารับไง มาคนเดียวก็ได้ อุ๊ย เขาบอกว่าหยิบแมวได้หนึ่งตัว พี่คะหยิบแมวได้หนึ่งตัวเหรอคะ ฟรีเหรอ ใช่จ้ะน้อง โอ้ ฟรี งั้นหนูขอเอาตัวนี้นะ กลับบ้านเลยจ้ะหนู พ่อแม่บอกว่าอยากได้แมวแม่น้องด้วย แม่หนูไปคาเฟ่เปิดใหม่เขาแจกแมวด้วย เฮ้ยจริงเหรอ ใช่ งั้นหนูขอตั้งชื่อมันว่า ครีมนะ ไม่ไม่บอกนะก่อน เธอน้องดูสิ พี่ได้อะไรมาอ้าว อยู่ไหนเนี่ย ฮะพี่ได้แมวมา พี่เอามาจากไหนน่ะ ก็คาเฟ่เป็นใหม่เขาแจกไง เขาบอกแจกหนึ่งตัว งั้นพี่เอาไปวางข้างนอกเลย โอเคจ้ะ ข้างนอก เออ เฮ้ย เอาวางไว้ตรงนี้ อืม ตื่นแล้ว เอ้า ลาน้ำฟ้าล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วฉันอยู่ที่นี่คนเดียว เฮ้ย ฉันน่ากลัวมาก ต้องรีบกลับแล้ว รีบเปลี่ยนชุดด่วน โอ้น้ำว้าไม่บอกเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ย งั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย